สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง มาพบกับเรื่องราวสาระดีๆกันอีกครั้งนะคะ เกี่ยวกับพลังแห่งธรรมชาติบำบัด พืชผักสมุนไพร ต้นไม้ใบหญ้า เป็นอาหารเป็นยาสำหรับดูแลรักษาสุขภาพกันแบบง่ายๆนะคะ ซึ่งสมุนไพรสำหรับคลิปนี้คือ มะพร้าวตามตำนานของศาสนาพราหมณ์ ระบุว่ามะพร้าวเป็นผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นเครื่องหมายแห่งความอุดมสมบูรณ์ค่ะ บางคนถึงกับเรียกมะพร้าวว่า สีปาละ ซึ่งแปลว่า ผลไม้แห่งพระเจ้า โดยชั้นต่างๆของมะพร้าวจะบ่งบอกถึงความหมายที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ชั้นแรกคือเปลือกนอก ซึ่งถือเป็นส่วนที่แข็งที่สุด เชื่อว่าเป็นการป้องกันสิ่งชั่วร้าย สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนั่นเองค่ะ ชั้นถัดไป คือเนื้อในของมะพร้าว ที่มีรสหอม หวาน ส่วนนี้เปรียบได้กับความเมตตาของพระองค์ค่ะ และส่วนสุดท้าย ถือเป็นส่วนที่บริสุทธิ์ที่สุด นั่นก็คือน้ำมะพร้าว ซึ่งหมายถึงหัวใจของพระเจ้าที่บริสุทธิ์นั่นเองค่ะ แม้แต่ในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งถือเป็นจุดกำเนิดเดียวกันกับศาสนาพราหมณ์ ก็ถูกนำมาผสมผสานหลอมรวม ดังจะเห็นได้ว่า ไม่ว่าจะทำพิธีใดๆก็ตาม ต่อให้งานนั้นเป็นงานมงคล หรืองานอวมงคลอย่างงานศพ ก็จะขาดผลไม้ที่ชื่อว่ามะพร้าวไม่ได้เลยค่ะ นอกจากนี้ในคติความเชื่อของคนไทย มะพร้าวยังเกี่ยวข้องกับคนไทย ตั้งแต่เกิดจนวาระสุดท้ายของชีวิต คือความตายค่ะ เห็นได้จากหลังจากทารกคลอดได้สามวัน จะมีพิธีทำขวัญทารก โดยผู้เป็นบิดามารดา จะนำรกและมะพร้าวที่แตกหน่อไปฝังดินพร้อมกันค่ะ ถือเป็นการฝังรกฝังราก วางรากฐานไว้ให้ลูก สำหรับการสร้างเรือนในอนาคต จึงเป็นที่มาของคำว่า ฝังรกฝังรากนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้เมื่อวาระสุดท้ายของชีวิตมาถึง ก็จะมีการนำน้ำมะพร้าวมาล้างหน้าศพด้วยความเชื่อที่ว่าเป็นการชำระล้างกิเลสให้บริสุทธิ์ ให้จิตผู้ตายสงบผ่องใส เพื่อเดินทางไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปเข้าเฝ้าเทพเจ้าในชั้นดาวดึงส์ค่ะ ในส่วนของการใช้มะพร้าวเป็นสมุนไพรในการดูแลรักษาตัวเองนะคะ ซึ่งก็จะมีวิธีใช้ประโยชน์จากมะพร้าวได้หลายส่วนค่ะ โดยแต่ละส่วนจะมีวิธีใช้และสรรพคุณที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งในตำราเภสัชกรรมไทยแผนโบราณก็จะกล่าวถึงส่วนและวิธีการใช้สมุนไพรที่ชื่อมะพร้าว ดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือถ้าเกิดใช้แก้อาการท้องเสีย แก้บิด เราจะใช้ส่วนที่เป็นผลดิบค่ะ ก็คือผลดิบโดยส่วนใหญ่ก็จะมีเปลือกของผล ผลดิบที่นำมาใช้ก็จะมีขนาดเล็กกว่านี้นะคะ ลูกเล็กๆบางทีก็จะเป็นลูกที่ร่วงลงจากต้น ก่อนจะใช้วิธีการใช้ก็คือนำผลของมะพร้าวนำมาปิ้งหรือย่างไฟ ก็คือย่างไฟให้เหลืองนะคะ จากนั้นก็นำไปชงในน้ำร้อน ดื่มครั้งละประมาณ หนึ่งถ้วยแก้ว ก็คือ สามสิบถึงห้าสิบ ซีซี ดื่มตอนเช้าและก็ตอนเย็นนะคะ ก็จะช่วยรักษาอาการท้องเสียและก็แก้บิดได้ค่ะ ซึ่งผลดิบของมะพร้าวก็จะมีรสฝาด ทางการแพทย์แผนโบราณจะถือว่ารสฝาดมีสรรพคุณในการสมานแผลทั้งภายในและภายนอก จึงสามารถช่วยบำบัดหรือบรรเทาอาการท้องเสียและก็บิดได้นั่นเองค่ะ สรรพคุณถัดมาของมะพร้าวก็คือมีสรรพคุณในเรื่องการบรรเทาอาการปวดเมื่อยและก็ขัดตามเส้นเอ็นนะคะ โดยจะใช้ส่วนที่เป็นน้ำมันมะพร้าว ซึ่งก็จะมีวิธีการปรุงหรือทำก็คือการใช้เนื้อในมะพร้าวผลแก่นะคะ ก็เอาส่วนที่เป็นเนื้อสีขาวนำมาคั้นให้ได้น้ำกะทิ แล้วก็นำกะทิมาเคี่ยวจนได้เป็นน้ำมัน ก็จะใช้น้ำมันมะพร้าวทาบริเวณที่มีอาการปวดเมื่อยแล้วก็ขัดตามเส้นค่ะ นอกจากนี้น้ำมันมะพร้าวยังนำมาปรุงเป็นยารักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้อีกนะคะ โดยมีวิธีการใช้ก็คือการเอาน้ำมันมะพร้าวหนึ่งส่วน ใส่ภาชนะและก็คนไปพร้อมๆกับเติมน้ำปูนใสอีกหนึ่งส่วน เช่นสมมติน้ำมันมะพร้าว สามสิบ ซีซี น้ำปูนใสก็เท่ากันคือ สามสิบ ซีซี คนไปพร้อมๆกัน คนไปเรื่อยๆจนเข้ากันดี ส่วนผสมที่ได้นี่ล่ะค่ะ ก็นำมาทาแผลบ่อยๆ ก็คือแผลที่ไฟถูกไฟไหม้ หรือถูกน้ำร้อนลวก ก็จะค่อยๆบรรเทาและก็หายได้ค่ะ ในส่วนของรากมะพร้าวก็จะมีสรรพคุณแก้ไข้ตัวร้อนและก็แก้ท้องเสียนะคะ เพราะว่ารากมะพร้าวในทางโบราณมีรสหวานฝาดเย็น ซึ่งรสฝาดก็มีสรรพคุณในการสมานแผล ส่วนรสหวานและก็รสเย็นสามารถที่จะแก้ไข้ตัวร้อนได้ โดยวิธีการใช้ท่านอาจจะนำส่วนของรากมะพร้าว มาต้มดื่มนะคะ ครั้งละ หนึ่งถึงสอง แก้ว เช้าเย็นก็รับประทานจนกว่าเราจะมีอาการหายจากไข้นั่นเองค่ะ แต่บางท่านอาจจะมีข้อกังวลใจว่าถ้าหากเรานำรากมะพร้าวมาใช้มะพร้าวที่เราปลูกไว้น่ะอาจจะตายได้ ซึ่งตรงนี้ท่านสามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้ในส่วนของสิ่งที่เรียกว่ารากอากาศ เพราะพูดคำว่ารากอากาศหลายท่านอาจจะมีข้อสงสัยนะคะว่าอะไรคือรากอากาศ รากอากาศในทางภาษาแพทย์แผนโบราณจะหมายถึงส่วนรากของต้นไม้ที่โผล่จากดิน หรืออยู่เหนือดิน หรือลอย ลงมาจากต้น สิ่งนี้ในทางโบราณเรียกสิ่งหรือเรียกรากของสมุนไพรที่อยู่เหนือดินว่ารากอากาศ เราก็สามารถนำส่วนของรากอากาศมะพร้าวมาใช้แก้ไข้ตัวร้อนแก้ท้องเสียแทนรากมะพร้าวได้ค่ะ ประโยชน์สุดท้ายของมะพร้าวในคลิปนี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่บริสุทธิ์ที่สุด และก็ในทางศาสนาพราหมณ์ ถือว่าเป็นหัวใจที่บริสุทธิ์ของพระเจ้า นั่นก็คือส่วนของน้ำมะพร้าวค่ะ ซึ่งน้ำมะพร้าวก็จะมีรสหวาน สรรพคุณก็บำรุงหัวใจ แก้อ่อนเพลีย ทำให้จิตใจแช่มชื่น และสรรพคุณอีกอย่างของน้ำมะพร้าวก็คือบำรุงครรภ์รักษา ซึ่งก็มีผลงานวิจัยนะคะว่าน้ำมะพร้าวอ่อนสามารถป้องกันโรคหัวใจได้ เนื่องจากว่าน้ำมะพร้าวอ่อนก็จะมีธาตุต่างๆในปริมาณสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งโพแทสเซียม ซึ่งจากการศึกษาในสัตว์ทดลองก็จะพบว่าน้ำมะพร้าวป้องกันโรคหัวใจในหนูทดลอง ที่ถูกเหนี่ยวนำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจตายนั่นเองค่ะ ทั้งนี้คาดว่าน่าจะมีผลเนื่องจากว่าเกลือแร่ต่างๆที่อยู่ในน้ำมะพร้าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งโพแทสเซียม จึงสามารถช่วยบรรเทาอาการหัวใจของหนูในสัตว์ทดลองได้ค่ะ จะเห็นได้ว่ามะพร้าวสามารถบำบัดและรักษาสุขภาพได้หลายอย่างนะคะ แม้กระทั่งกรณีโรคทางใจ ที่อย่างน้อยความเชื่อที่ว่าหากใช้น้ำมะพร้าว ซึ่งถือว่าเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ที่สุด มาชำระล้างหน้าศพคนตาย จะทำให้คนตายนั้นไปสู่ภพภูมิที่ดี สู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แม้สิ่งนี้จะเป็นเพียงคติความเชื่อ แต่ก็เป็นความเชื่อที่สามารถบำบัดทุกข์ทางใจให้กับญาติของผู้ตาย ได้คลายความทุกข์ความเศร้าหมองลงได้เป็นอย่างดีค่ะ